ต้องขอกลืนน้ำลายตัวเองครั้งยิ่งใหญ่เลยว่าหลังจากที่รู้สึกไม่เปิดใจกับเรื่องนี้ไม่เปิดใจกับ แอเรียล Halle Bailey ในครั้งนี้ ขอกลืนน้ำลายตัวเองอึกใหญ่ว่า เฮ้ย สนุกว่ะ เฮ้ย ไปในทิศทางที่ดีว่ะ แล้วมันสานต่อเจตจำนงของคุณวอลต์ดิสนีย์ที่บอกว่าใครๆก็สามารถเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ได้
But I know something's starting right now. Watch and you'll see. Someday I'll be part of your.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว aquabbiew ทุกคน วันนี้บีบิวจะมารีวิวกับเรื่องนี้เลยค่ะ The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยในฉบับ Live Action นั่นเองค่ะ เออ ต้องบอกก่อนเลยว่า ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะไปดูหนัง บีบิวได้ react ตัวอย่างทั้งในช่องตัวเองนะคะ แล้วก็ในช่องของฟิล์มนัว ก็ทุกคนรับรู้ว่าบีบิวนั้นไม่ได้จะเรียกว่าไม่ได้รัก แอเรียลในเวอร์ชันของคุณ Halle Bailey ร้อยเปอร์เซ็นต์เราเฉยๆกับสีผิว แต่ในเรื่องของทรงผม dreadlock อะไรอันนั้นเราติด แต่เมื่อบีบิวได้ไปดูตัวอย่าง ยี่สิบ นาที เฮ้ย รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิด เหมือนที่บีบิวได้ลงคลิปเป็นเวอร์ชัน short ลงใน YouTube อะนะคะ รู้สึกเป็นไปในทางที่ดีด้วย แล้วเมื่อเราดูจบ ต้องบอกก่อนเลยว่าบีบิวเปลี่ยนความคิดของบีบิวไปเยอะเลย เยอะมากๆเลย เพราะตัวนี้ แอเรียลเวอร์ชันของ Halle Bailey ดีกว่าที่คิดไว้มากๆ เขาดูดีมากๆ ตอนที่เขาเป็นเงือกน้อย ตอนที่เขาเป็นแอเรียลเขาดูดีสุดๆไปเลย แล้วพลังเสียงของน้องนั้นสดใส แล้วเหมาะที่จะเป็นนางเงือกที่มีบทเพลงไซเรนเอาไว้ช่วยเหลือคนหรือเอาไว้กล่อมคนเพื่อล่อลวงมนุษย์อะไรทำนองนั้น คือเขาเหมาะมากในบทบาทนี้ ในส่วนของบีบิวที่จะพูดต่อไปนั่นก็คือบทบาทหรือเนื้อหาของตัวละครที่ถูกเปลี่ยนไปจากแอนิเมชันสำหรับบีบิวตอนดูอ่ะคือบีบิวอ่ะเป็นคนที่เป็นติ่งเจ้าหญิงดิสนีย์มาตั้งแต่เด็กบีบิวเติบโตมากับแอนิเมชันเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่ว่าจะเป็นซินเดอเรลล่า แอเรียล เบล Beauty and the Beast มูหลาน แล้วแอนิเมชันที่บีบิวดูบ่อยมากๆที่สุดนั่นก็คือแอเรียลเพราะบีบิวเป็นคนชอบใต้ท้องทะเลมากๆ คือทุกคนจะเห็นว่าขนาดชื่อช่องอ่ะยังเป็น aquabbiew อ่ะ คือมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องชอบตัวของแบบโพไซดอนหรือชอบของเพอร์ซี่แจ็กสัน แต่บีบิวเป็นคนชอบใต้ท้องทะเลมานานแล้ว แล้วยิ่งมีนิยายที่แต่งเกี่ยวกับทะเล การ์ตูนที่เกี่ยวกับทะเลเราจะยิ่งอินมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นแอเรียลบีบิวดูจนบีบิวแทบจะจำบริบทหรือประโยคที่พูดในแอนิเมชันได้แทบจะเป๊ะๆทุกประโยค และใน live action ครั้งนี้เขาแทบจะใส่เป๊ะๆมาทุกประโยคเลยค่ะ คือเป็นแบบเริ่มต้นในแอนิเมชันเป็นแบบใด live action ก็เริ่มต้นแบบนั้นเป๊ะๆ เรียกว่า sequence ใหญ่ๆที่เกิดขึ้น ในตัวของแอนิเมชันเรื่อง The Little Mermaid นั้น เขาแทบจะยกลงมาในภาพยนตร์เลยค่ะ แต่เขามีปรับเปลี่ยนให้มีความสมเหตุสมผลมากขึ้น อย่างเช่นธิดาของไททันทั้งเจ็ดพระองค์ ซึ่งธิดาไททันของเจ็ดพระองค์เนี่ยเขาบอกว่ามาจากเจ็ดคาบสมุทรค่ะ ถ้าทุกคนลองไปดูเนี่ย มันจะมีครบทุกเจ็ดคาบสมุทรเลยลองไปเปิดแผนที่ดูนะคะ แต่เดี๋ยวรีวิวจะขึ้นให้นะคะ มันก็จะมีทะเลจีนใต้ ทะเลแคริบเบียนตรงนั้นตรงนี้ แล้วลูกๆเขาทั้งเจ็ดคนน่ะ ก็เป็นสัญชาติเชื้อชาติแบบนั้นเลย แล้วก็เป็นปลาพันธุ์นั้นๆที่โด่งดังในแต่ละคาบสมุทร จากคาบสมุทรอินเดียก็เอาเอ่อนักแสดงเชื้อสายคนอินเดียมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ทะเลจีนใต้ก็เอาเป็นคนจีนเอเชียมา ซึ่งมันเหมาะมากแล้วแอเรียลอะค่ะ อยู่ในคาบทะเลของทะเลเขตร้อน เป็นเมืองร้อนแล้วมีมะพร้าวเอ่ยใดก็ก็เรียกว่าสมจริง ซึ่งตรงเนี้ยบีบิวชอบมากกับการที่เขาให้ airtime กับธิดาทั้งเจ็ดเพิ่มขึ้น แล้วมีการพูดพูดถึงการอนุรักษ์เอยใดในใต้ท้องทะเล อันเนี้ยเรารู้สึกชอบมากแล้วรู้สึกว่าแอเรียลในเรื่องเนี้ยมันไม่ได้จะ woke เรื่องเชื้อชาติชาติพันธุ์อย่างเดียว แต่เขายัง woke เรื่องอนุรักษ์ธรรมชาติเรื่องแบบโลกร้อนปะการังที่ถูกฟอกขาวปะการังที่ถูกทำลายด้วยเงื้อมือของมนุษย์ เออเขามีการพูดถึงบีบีรู้สึกว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ woke ในหลาย ๆ เรื่อง แล้ว woke ไปในทิศทางที่ดี เออคือถามว่าสำหรับคนดูหนังอย่างเราอะเราโหไม่ชอบตั้งแต่ trailer รอดูหนังอะไรเงี้ยเราก็พูดมาตลอดแหละแต่มันอดไม่ได้ไง เมื่อแบบเราเห็นแอเรียลเป็นเวอร์ชันนี้ แต่เมื่อเราเปิดใจลดอคติที่มีต่อคนเล่นลง เราจะเห็นความสวยงามที่ Live Action นำเสนอในครั้งนี้ได้ค่ะ คือคุณวอลต์ดิสนีย์เขาเคยกล่าวไว้ในสารคดีนะคะว่าใครๆก็สามารถเป็นเจ้าหญิงได้ ไม่ว่าจะคนเชื้อชาติไหน สีผิวไหนก็เป็นเจ้าหญิงได้ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อพิสูจน์เลยค่ะว่าใครๆก็สามารถเป็นแอเรียลได้ เมื่อเรายอมรับการเป็นแอเรียลของคุณ Halle Bailey แล้วอะเรารู้สึกว่าเออ มันก็สมเหตุสมผลของการที่จะมีแอเรียลภาคนี้ และสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปนะคะ นั่นก็คือฉากบางฉากที่เราเห็นว่าทำไมต้องลงไปในทะเลในบางในบางฉากคะอันนี้บีบิวไม่ขอ spoil แล้วกัน เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆ ไปอยู่บนบกซะเยอะกว่าอะไรเงี้ยบีบิวรู้สึกมันสมเหตุสมผลกว่าในแอนิเมชันเพราะในแอนิเมชันอะเราจะรู้สึกว่า มันต้องลงไปทะเลทำไมนะตรงเนี้ยนึกออกปะเราจะออกเรือไปเพื่ออะไร เพื่อทำพิธีอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยหรออะไรอย่างเงี้ย เราเลยรู้สึกว่า เออ เขาสมเหตุสมผลมากขึ้น เยอะมากๆค่ะ ในส่วนที่จะไม่ชมก็ไม่ได้นั่นก็คือเออร์ซูล่าและวานเนซ่า ที่สุดของหัวใจเจ้ บอกเลย คือถ้าใครเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โตมากับตัวร้ายร้องเพลงกระปุกกระปิกกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย เธอจะ love เออร์ซูล่าและวานเนซ่าจริงๆ คือต้องบอกก่อนว่านักแสดงที่เล่นเป็นเออร์ซูล่าท่านนี้นะคะ เขาเป็นนักแสดงที่แสดงแบบทางตลกด้วย พอเขาเอาความตลกของเขาที่นำเสนอมาอยู่ในตัวละครของเออร์ซูล่ามันน่ารักมาก กลายเป็นว่าเออร์ซูล่ามันไม่ได้ร้ายอย่างเดียว แต่มันมีชีวิตชีวา มันมีความเป็นแบบ เป็นมนุษย์นิดหน่อย เออ มัน มันเขาเรียกว่ามันมีรักโลภโกรธหลงของตัวละครน่ะ เออ แล้วมันแบบมีความตลกโปกฮามากขึ้น แล้วที่สำคัญเลยอย่างหนึ่ง เขาไม่ได้ทำให้ตัวของเออร์ซูล่าเป็นปลาหมึกกระจอกงอกงอยอย่างเดียว เขาทำให้มีความสามารถพิเศษของปลาหมึกอยู่ลงไปในนั้นด้วย เราเลยชอบของความเป็น live action แล้วก็ร้องเพลงบอกเลยว่าเลิศแล้วฉากนางในทะเลคือแบบเอาไว้แม่ มันสมควรไปดูใน IMAX เพราะมันสวยมากและการที่ปลามันแหวกว่ายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบวึบเหมือนจะว่ายมาหาเราเลย เพราะฉะนั้นนะบีบิวอยากจะไปดูในโรง IMAX กับ The Little Mermaid เรื่องนี้ครั้งนี้อยากไปดูเลย และที่สำคัญวาเนสซ่าถึงแม้ว่าข่าวลือจะออกมาบอกว่าเขาออกมาเพียง ห้า นาทีเท่านั้น แต่บีบิวพูดเลยนะ มันเป็นเพียง ห้า นาทีอาจจะเกินด้วย ที่ทรงพลังมาก นักแสดงคนนี้ตีบทแตกของความเป็นวาเนสซ่าได้เลิศเลอ perfect วาเนสซ่าที่ได้เสียงเพลงไซเรนของแอเรียล วาเนสซ่าที่อยากได้เจ้าชายคนนี้แบบกระเฮี้ยนกระหือรือ วาเนสซ่าที่อยากจะครองทุกสิ่ง แล้วก็ต้องผันตัวเองไปเป็นเออร์ซูล่ามัน เหมือนเธอเอากำปั้นมาทุบทั้งแผ่นดินแล้วมันสะเทือนอะนั่นน่ะ คือตัวละครวาเนสซ่าเลยค่ะทุกคน มันปังมาก และสิ่งที่จะไม่ชมไม่ได้นั่นก็คือตัวละครทั้งสามตัวนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่เจ้านกนางนวลสิเขาเปลี่ยนเป็นนกที่มันสามารถ ว่ายน้ำลงไปฉกปลาได้ ฉกปลาเลย ไปจิกปลามากินได้นะคะ ที่พากย์โดยคุณอควาฟีน่า แล้วก็เซบาสเตียน และ <laughs> ปุ้มปุ้ยที่ดูจะไม่ปุ้มปุ้ยสักเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือฟลาวเดอร์สามตัวละครเนี้ยเรียกว่าเป็น the แบกของภาพยนตร์เรื่องนี้เลย ถามว่าทำไมถึงเป็น the แบกอย่างแรกเลย ต้องยอมรับก่อนว่าตัว Halle Bailey เอง แสดงดีก็จริง แต่ในบางฉากบางตอน เขาไม่สามารถถ่ายทอดผ่านสีหน้าและแววตาของเขาได้ สีหน้าและแววตาของคุณ Halle Bailey นั้นดูจะเป็นตัวละครที่ต้องสู้รบปรบมืออยู่ตลอดเวลา ดูแบบฉันกระหายในการชนะครั้งนี้ ฉันกระหายในทุกๆอย่างณที่อยู่ตรงหน้า เลยไม่สามารถสื่อสารความเป็นความเป็นคนไร้เดียงสาได้ขนาดนั้น ไม่สามารถสื่อว่าความปรารถนาแรงกล้าต่อความรักบริสุทธิ์ได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้น สาม ตัวละครอย่างเจ้ากัสเองวีขอเรียกชื่อย่อว่ากัสนะคะ หรือเซบาสเตียนและฟลาวเดอร์ เป็นตัวละครที่ให้ความช่วยเหลือ หนังเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วแบกเอาไว้ได้ซะทั้งหมด เขามาสร้างความตลกสร้างสีสันตลกโปกฮา feel แบบเพื่อนบ้านขี้เมาอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากๆ แล้วมันทำให้หนังเรื่องนี้มีสีสันแล้วไปในทิศทางบวกจริงๆบีบิวต้องพูดเลยว่าทิศทางบวกอย่างแรกที่ทำให้บีบิวรักเรื่องนี้คือสามตัวละครนี้เลย จริงๆ แล้วรองลงมาก็เป็นแอเรียลในเวอร์ชันของ Halle Bailey ที่ไม่ได้งอมืองอเท้ารอให้เจ้าชายมาช่วย เพราะนี่คือยุคใหม่แล้วค่ะ ยุคใหม่ที่เจ้าหญิงดิสนีย์ไม่จำเป็นจะต้องรอเจ้าชายให้มาช่วย อะไรขนาดนั้น หรือไม่ต้องรอให้เจ้าชายแบบ ยื่นมือมาหรือ กระทำการเอ่ยใดที่จะต้องอวยพวกเธอ พวกเธอสามารถอวยยศตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เออ ประมาณนั้นเลยบีบิวชอบมากและยิ่งในฉากของใต้ท้องทะเล บีบิวชอบซีน Under the Sea ที่สุด คือชอบมากกว่าซีนเออร์ซูล่าทุกคนคิดดูดิ มันมีความสีสัน มันมีความจริงที่แบบ ว้าวบีบิวชอบมาก แล้วมันมีปลาหมึกตัวหนึ่งที่มันมีอยู่ในชีวิตจริงอยู่ในท้องทะเลจริงๆด้วยนะคะบีบิวไม่แน่ใจว่าเขาเรียกปลาหมึกผ้า หรือปลาหมึกอะไรที่มันพริ้วๆอะค่ะ แล้วมันสามารถเปลี่ยนสีได้ อันนั้นบีบิวชอบมาก เรารู้สึกว่าเขาได้ทำการ research ใต้ท้องทะเลมาอย่างดีว่า เอ่อน่านน้ำประมาณเนี้ย มันควรมีสัตว์อะไรมาบ้างแล้วสวยมาก คือกลายเป็นว่าเรามองข้ามความเป็นนางเงือกอย่าง Halle Bailey ไปแล้ว แต่เรามองถึงความสวยงามที่มันอยู่รอบตัวของตัวละครนี้ แล้วมันเติมเต็มความฝันวัยเด็กของเราที่ เราอยากไปล่องในท้องทะเลอะแล้ว หนังเรื่องนี้สามารถตอบโจทย์คนที่อยากไปล่องในท้องทะเลแล้วอยากเป็น mermaid เองได้อะเออ อันเนี้ยเราชอบตรงนี้นะคะ ชอบแบบชอบมากๆ และยิ่งบทเพลง ที่ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่อย่าง Part of Your World อ่ะเดี๋ยวบีบิวขึ้นไว้ด้านข้างนี้แล้วกันเนาะว่ามันมีชื่อเพลงอะไรบ้างนะคะ แล้ว บีบิวอ่ะชอบทุกเพลงเลย ไม่ว่าจะเพลงเออร์ซูล่าที่แต่งใหม่ ที่เสริมมาจากอันเก่านะคะ ที่ตอนที่ตัวของแอเรียลจะร้อง อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีลาดาดีลาดาดา ลาดาดาเนี่ยมันเพิ่มซีนตรงนี้มาแล้วแบบ รู้สึกว่ามันว้าวมาก คือบีบิวอะ อด กลั้นตัวเอง ไม่ให้ฟังที่เขาปล่อยมาใน Spotify แบบเต็มๆ อดกลั้นมานานมากๆ เพราะเราอยากได้ first impression ตอนดูหนังเพื่อจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังได้ว่าเพลงแต่ละเพลงอ่ะ มันดีมากไหม แล้ว Part of Your World อ่ะ เราฟังจนเราแบบ เราชินชาไปแล้ว แต่เราก็ยังชอบนะ เมื่อมันไปอยู่ในหนังมันแบบ เราร้องทุกครั้งที่ตัวละครแอเรียลขึ้นมา เราร้องทุกครั้งที่เราดู The Little Mermaid แล้วครั้งนี้เราก็ร้องไปตามได้แบบ ฉันเนี่ยก็เป็นแอเรียลอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะจ๊ะ อะไรอย่างนี้ เออ แล้วยิ่งแบบ ในส่วนของเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรแบบปากหอยปากปูที่มัน มันเป็น feel นินทาว่าแบบเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันสนุกมากแล้วอควาฟิน่าคือร้องดีแบบขั้นเทพแบบร้องดีมากๆกับเซบาสเตียนคือแบบเลิศเลย perfect สุดๆ เออแบบรีวิวชอบมาก Under the Sea ก็ชอบแอน number one ยิ่งวานิซ่ายิ่งชอบแอเรียลก็ก็ดีแต่ ยกเว้นเจ้าชาย สำหรับบีบิว เจ้าชายไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี ในการ เออในซีนที่จะต้องมี singing เกิดขึ้นบีบิวพูดแค่นั้นแล้วกันแล้วที่เหลือทุกคนลองไปตัดสินใจกันเองว่ามันดีหรือไม่ดีแต่สำหรับส่วนตัวบีบิวรู้สึกว่า เฉยๆ เจ้าชายเรื่องเนี้ยแทบจะเป็นตัวละครแบบโคตรพ่อโคตรแม่รองเสียด้วยซ้ำอ่ะคือจริงๆมันคือ main หลักที่ทำให้แอเรียลขึ้นมาบนทะเลนึกออกปะแต่กลายเป็นว่าเจ้าชายจากเรื่องเนี้ยโอ้โห แทบจะเป็นตัวละครที่โคตรรองอีกนิดนึงคือประกอบแล้วอะแล้ว แทบไม่มีความสำคัญอะไรเลยพี่บิวขอใช้คำนี้ว่าไม่มีความสำคัญอะไรเลยแล้วรูปโฉมของเจ้าชายก็ไม่ได้แบบ เลิศเลอ perfect ขนาดนั้นถ้าเทียบกับ เวอร์ชันของ Beauty and the Beast เจ้าชายจากที่ปีศาจเออเป็นอสูรกายแล้วกลายมาเป็นเจ้าชายอันนั้นดึงดูหล่อกว่าปังกว่าแต่อันเนี้ยเรารู้สึกแบบแปลกๆจะหล่อก็หล่อไม่สุดจะไม่หล่อก็พูดไม่ได้ว่าไม่หล่อเพราะตอนเขาขึ้นมาบนบกแล้วตัวแห้งผมฟูอะไรอย่างเงี้ยก็หล่อ เออแต่มันแบบมันไม่สุดอะนึกออกทุกคนนึกออกไหมมันอยู่แค่กลางๆหรือวิวคิดว่านะเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เจ้าชายเด่นขนาดนั้นไงเขาอยากให้ Halle Bailey อยากให้แอเรียลในเวอร์ชันนี้มันเด่นก็เลยเลือกเจ้าชายที่มัน drop ๆลงมาหน่อยมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่บีบิวก็รู้สึกว่าแก ในเมื่อมันมีเจ้าหญิงอะเจ้าชายมันก็ควรแบบหล่อเคียงคู่กันไปนึกออกปะเออสำหรับบีบิวอะเป็นแบบนั้นเลยอืม ก็นั่นแหละค่ะซีนของเจ้าชายรู้สึกว่าเพลงเจ้าชายที่ เกิดออกมารู้สึกไม่จำเป็นจะต้องใส่มาตัดซีนนี้ไปเลยก็ได้ถ้าตัดซีนเนี้ยนะ จากหนังสองชั่วโมงอีกสิบกว่านาทีอะมันหายไปได้เลยประมาณสามนาทีอะประหยัดเวลาไปได้อีกเยอะนึกออกปะเออเราเลยรู้สึกว่าซีนเนี้ยเฉยๆเออและสิ่งที่ไม่ชอบจริงๆเลยก็คงเป็นฟลาวเดอร์นั่นแหละค่ะทุกคนคือฟลาวเดอร์อะคนในโรงที่ดูพร้อมกันกับบีบิวทุกคนอะทุกคนต่างขำ ใช้คำว่าทุกคนต่างขำจริงๆเพราะว่ามันปลาปลาที่จนแบบ เราไม่มีความ น่ารักให้กับมันอะแต่เรามีแต่ความเอ็นดูอะเอ็นดูในความพยายามของเขาที่จะใส่ความปลาปลายให้กับฟลาวเดอร์ซึ่งมันแบบ เอ๊ะมันจริงไปหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ผ่านมองผ่านผ่านไปได้ค่ะเพราะว่าตัวอย่างตัวของกัส นั่นแหละตัวของนกกับตัวของเซบาสเตียนมันมาช่วยเสริมแล้วถึงแม้ว่าเซบาสเตียนจะเป็นปูเสฉวนเอ้ยเออเป็นปูเสฉวนที่ turn มาเป็นปูนึ่งก็ตามแต่ก็ถือว่าโอเครับได้ถือว่าแบบมันสนุกแล้วมันตลกแล้วมันก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับเราได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะในส่วนของ ซี จี ไอ ก็ต้องบอกตามตรงว่าบางอันก็มี ลอยบ้าง บางอันก็มีดีบ้างปะปนกันไป แต่ส่วนใหญ่จะไปในทิศทางดี แต่บางฉากบางตอนก็อ่ะบางทีก็มืดไปเอาไม่เป็นไรบีบิวคิดว่าอาจจะเป็นที่จอภาพยนตร์ด้วยที่บีบิวดูโรงที่บีบิวดูก็ต้องยอมรับว่า มันก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้นขนาดบีบิวมาดูบนชั้นลอยอะซึ่งสูงกว่าชั้นปกติอะก็ยังรู้สึกว่ามันก็มีบางสิ่งที่มันมืดนะ เออถ้าไปดู IMAX อาจจะสว่างขึ้นมาเล็กน้อยแต่ไม่ได้สว่างขนาดนั้นก็ต้องทำใจกันนิดนึงในบางฉากบางตอนที่มันจะมืดอะนะคะ โดยรวมแล้วบีบิวถือว่าชอบ ต้องขอกลืนน้ำลายตัวเองครั้งยิ่งใหญ่เลยว่าหลังจากที่รู้สึกไม่เปิดใจกับเรื่องนี้ไม่เปิดใจกับ แอเรียล Halle Bailey ในครั้งนี้ ขอกลืนน้ำลายตัวเองอึกใหญ่ว่า เฮ้ย สนุกว่ะ เฮ้ย ไปในทิศทางที่ดีว่ะ แล้วมันสานต่อเจตจำนงของคุณวอลต์ดิสนีย์ที่บอกว่าใครๆก็สามารถเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ได้ มันทำได้แบบนั้นจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่า เออ เนี่ยมันคือแบบพูดแล้วจะร้องไห้ คือมันคือ this is magic จริงๆ แล้วดิสนีย์ไม่เคยทำให้ magic เหล่านั้นมันสูญหายไปได้เลย เขายังคงสานต่อความเป็นเวทมนต์ครั้งนี้ที่สามารถเสกให้เด็กๆทุกคน เสกให้ผู้หญิง หรือเสกให้ วัยรุ่นตอนปลายอย่างพี่บิว <laughs> ได้กลับไปเป็นเจ้าหญิงอีกหนึ่งครั้งอะ magic ตัวนี้ไม่เคยหายไปไหนเลยค่ะ เวทมนต์ครั้งนี้ยังอยู่ คือคุณวอลต์ดิสนีย์เขาสามารถถ่ายทอดความเป็นเขา ความเป็นเวทมนต์ครั้งนี้ลงสู่รุ่นต่อรุ่น ให้สานต่อได้อย่างไม่เสื่อมคลายจริงๆ บีบิวต้องขอบอกเลยว่า แอเรียลในครั้งนี้ถือว่าดีเกินคาดจริงๆค่ะ ปรบมือเลย หรืออาจจะเป็นเพราะเรานั้น ไม่ได้คาดหวังหรือเปล่า เออ ด้วยความที่ว่าเราเห็นเป็นแบบนี้แล้วเราเลยไม่คาดหวังเลยเลยไปดูเพื่อนรีวิว แต่ด้วยความไม่คาดหวังอันนี้แหละ มันนำมาสู่สิ่งที่ fulfill ใจคนที่ชอบเจ้าหญิงดิสนีย์ได้อย่างเต็มเปี่ยมจริงๆค่ะ ส่วนคะแนนนะคะ ที่บีบิวจะให้นั่นก็คือ เจ็ดเต็มสิบนั่นเองค่ะ เย้ ก็คืออย่างที่บอกเนาะ มีบ่นบ้างประปราย เจ้าชายร้องเพลง ซี จี ที่ไม่เนียนหรือการพูดบางอย่างที่มันดูเบียวไปนิดหน่อย เออ มันก็ดูแบบแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับรีวิวมีประมาณนี้แหละ แล้วก็ <laughs> ฟลาวเดอร์ ที่รู้สึกว่าฉันไม่สามารถอินกับฟลาวเดอร์ตัวนี้ได้จริงๆ แต่โชคดีที่มีกัสและเซบาสเตียนมาช่วยอุ้มชูเอาไว้ มันเลยกลายเป็นว่าก็เอ็นดูแก๊งนี้พอสมควรอะนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน สำหรับรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ อยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนลดอคติต่อนักแสดง ลดอคติต่อเชื้อชาติชาติพันธุ์หรืออะไรก็ตามแต่ แล้วตบเท้าลองไปดูลองไปพิสูจน์ด้วยตาของทุกคนเองว่า The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย Live Action ในครั้งนี้ มันยังพาทุกคนล่องเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการ ล่องเข้าสู่โลกเวทมนต์ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ บีบิวก็อยากให้ทุกคนไปติดตามรับชมกันได้กับ The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ยังไงก็ต้องขอจบการรีวิว The Little Mermaid เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยติดตามช่องต่างๆของบีบิวเลย สามารถกดติดตามได้ให้กันทุกครบทุกช่องทางนะคะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok ให้ติดตามกันยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ